หนึ่งสองสามสี่ห้า ตรวจเอานี่เสร็จเสร็จ เสร็จฟังเสร็จฟัง เจอสร้อยฟังบ่
น้ำบิกินี่มาดาวตื้นๆมันมาได้ เออโคตรอยากว่าใช่
ยกบ่ขึ้นเลยยกบ่ขึ้นเลย ยกบ่ขึ้นเลย
อันนี้นี่
เราขายเลยให้สร้างมึงซื้อ
เอาเอาสองเครื่องว่าท่าน ผู้ใดผู้ใดวะ <laughs> สองกว่าสองกว่า
ประมาณเด้อเออประมาณสองโลสองขีดนี่
บ่ ใหญ่กว่านั้นอยู่ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว บ่ดิ้นเหรอ
อยู่ข้างในในอันกระติกโอ้ย สองเครื่องพุ่นที่นี่
สองเครื่อง
อืม
ปลานิ่นใหญ่
นี่ก็ดู
ปลานิ่นใหญ่สองโลเครื่องครับปลานิ่นใหญ่ รุ่นบิ๊กๆเลยอยู่ในกระสอบเต็มกระสอบเลยนี่ กระสอบน้ำแข็งสีน้อยดิ เต็มเลยนี่
ซ้ำนี่ล่ะของเขาก็ใหญ่จังสี่ล่ะ ใหญ่คือกันเฮ้ยซ้ำนี่ล่ะนี่ใหญ่
ซ้ำกัน เออ
เปิดทั้งบ่อหลังบ่
เปิดประตูหลังอ่ะ
ประตูหลังประตูหลัง
โลมึงนะ อู้สองโลอายุสองโลกว่า
สองโลสองโลเครื่อง
สองเครื่องละประมาณ
กระสังแดงๆนั่น
เราขายร้อยเดียว
โอ้สามโลที่นี่
ใหญ่ยังว่าใหญ่สองโลครึ่ง
สองโลสามโลนะ
สองโลเจ็ดบ่
ไอ้นกขึ้นนกขึ้น นกขึ้น
โอ้แต่บ่อ้วนตัวของเฮาบ่
สองโลหาครึ่งสองโลครึ่งละ ทำทำกันละเฮ้ย
สองโลเครื่องสองโลเครื่อง
เฮ้ย ของเฮาอ้วนแฮงดิ
ก็อ้วนเพิ่นก็อ้วนคือกันตัวนั่นน่ะ
อ้วนเทือน
เออ
อ้วนแห้งกว่านี้
ตัวสองโลเจ็ดพุ่นทีนี่
โอ้โห
ของตัวนี้มือแรง กินเบิดบ้านจ้างกินแต่เว้นเลย
เอาวาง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 ผีวางผี
ว่างจังไดล่ะพี่ว่างสูงสูง
บ่นี่นี่นี่
มันตามโพดมันสิร่องไป
นี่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 วางนี่นี่
พี่ ว่างในกระสอบนี่
นั่นกระสอบนี่ กระสังเนาะ
โอ้ย มันก็มันก็นอนกับบ่ดี มันนอนที่ไหนมันมันอันนั้น อุ้ย
สองโลสอง
เห็นบ่ก็ถ้าพี่ข่อยแม่น
แม่นบ่
บ่บ่บ่
ตามอยู่อุ้ยหนักคักเลย หนักเป็นยังวะ ที่เก่าแล้วพ่อเอ้ย พูดพูดเห็นบ่เจ้าดูเห็นบ่สองหาเห็นบ่
ได้อยู่ เออมันก็ยังว่า
เห็นบ่สองโล
เอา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 มันเลยมันหนีเบิ่ง
สามโลแล้วสามโลแล้วนี่
สามโล
สามโลอยู่
บ่ได้ใหญ่จังซั่นบ่ได้
เอ้ยบ่ได้คือเก่า
เออมันต้องทางกลางต้องทางกลาง
เอาไม้มาห้องไปเบิ่งก้อนหินมีอีกเบิ่ง
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ก้อนหิน
มาสองโลหกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแย่พี่เบิ้ง
สองโลหก
อย่าเบิ้งเบิ้งนี่โอ้โอ้โอ้เหยียบน้ำ
สองโลหก
นี่
อืม
นั่นนั่น
หุ่นน่ะ
แม่นบ่
หุ้นนะ
สองโลหกเออ
สองโลหกกว่า
สองโลหก
ไปไป
สองโลหกสองโลเจ็ด
โอ้ยได้แล้วล่ะ สองโลหกกว่าหุ่น